สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานมื้อนี้กุ๊กกิ๊กก็เอาตื่นเต้นเนาะกุ๊กกิ๊กย่างมาแล้วเห็นเห็ดตาบปกหลายทุกคนโอ้ย
เก็บสีดอกสีดามานำทางข้าวต้มขนม
วันนี้
เก็บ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 
กุ๊กกิ๊กจะไปเก็บเห็ดตาไฟเนาะ ทุกคนย่านคนมาเห็นแบบนั้น นี่เป็นอันล่องหูล่องตาข้าเจ้าเนาะแม่เนาะ
นี่ เออ นี่
คันห้ากุ๊กกิ๊กกับแม่ก็ยังบ่เห็นคุณนะดูโชว์กันอีกทุกคน โอ้ยได้กินเห็ดตาบไล่จากมือเลยเนาะ ทุกคนบอกให้ไล่นะ อีนี่อีเห็ดตาบกัน
โอ้ยตายแม่ดึงไม้
ไม่ยูทงท่านกำลังออก นี่ทุกคนเห็ด
เอาเก็บเอาเก็บเอา อ้ายกินแกงเห็ดตาบมามามื้อนี้สิบ่มียังมากินอยู่นะโอ้ไอ้นี่เน่าละ
นี่ทุกคนเน่าแล้ว เมื่อวานนี้
เน่าเอ็ดเลดเลย
เมื่อวานนี้ทุกคนพอดีกินแล้วแม่เนาะ
อืม
แม่ทุกคนเน่าเลย
แล้วเมื่อวานนี้แม่ก็มาเลยเน่า
จนออกเห็ดละทุกคนเอ้ย
เอาเห็ดมันก็ออกเห็ด
เห็ดกันจนออกเห็ดละ ทุกคนได้บอกหลายๆเนาะ โอ้ดีใจแฮง มาเลยเห็นเห็ดตาบ
ขอกุดมันละ
ขอกุดเลยทุกคน
โอ้ยดอกนี้ดอกมันใหญ่ตัวนั้นเน่าดูนี่นะ โอ้ โห
ดีใจแฮงทุกคนบ่เคยเห็นเห็ดตาบลายปานนี้ปีนี้นะ น้องเมเนาะ ลายสุดละได้นี่ทุกคน
ลายสุดละบกกลางเขาทุ่ง หมดแล้วว่ะ
หมดแล้วพี่บอก
ไปซอกอีส่วนยางอีกวันนี้
อืม มากูคิดสิไปขึ้นไปเก็บดิชุมโพดมาบัดนี้
จุโพดก็มี
นี่ละ มีประมาณสองสามดอกนี่
โอ้ย
ไล่คน มาแล้วเห็นในตาสองดอกนะแม่เนาะ
อืม
นี่ทุกคน อยู่ป่ายชุมโพนพี่นะ
เห็นป่ะ
เห็น
ไอ้เหยียบให้ตาไป ให้ตากิ๊ก
นี่ทุกคน
แอว
อืมท่านี้แหละ อันนี้นาว แม่แม่เพชรตับไก่หน่อย
เออตา
การมันแข็ง ตับไก่หน่อยบ่เอาวะ กลับมาเบิ้งอีกเนาะแม่เนาะ
อืม
ไปทุกคนไปต่อเนาะ มื่อนี้กูกิ๊กสิมาทุกคนเฮ็ดตามใหญ่ให้ใหญ่วะ
แม่
ปูจนเน่าทุกคน
ทางยางมาพอดีแท้อย่างปะเฮือเนา
เมียน
เอา
บู
ตาบยักษ์เล
ป้า
ย หนอน
นอน
หนอนเห็ด น่ะ
นอนเห็ดนี่กินได้เนาะ
ได้ได้ได้
พ่อแม่ลูกจ้านว่าทางเหนือเห็ดออกเต็มเลยนะ
อู้นี่เน่าอยู่เด้อหันดอกหนึ่ง
เออไปเข้าไปเบิ่งปะ
เห็นบ่เห็นบ่ดอกนั้นเห็นบ่เน่าอยู่หัน
อืมเออเห็นละ ยานมันออกไปเนาะ ยานมันออกอยู่จุ่มโพน มื้อเช้านี่พอดีกินเนาะ
อืม
อืมทุกคนโคตรเสียดายมาลูกสิจับเอาเนี่ย บ่ให้มันเน่า แม่ทุกคน
ซอกดอกคุณเน่าดอกหนึ่ง
เข้าไปเบิ่งเหนือปะ นี่แม่แม่อยู่เหนือหันมีดอกหนึ่ง หั่นน่ะ นี่คอนไหม
ไปไปเข้าประตู
บ่ได้การแล้วทุกคนไปทุกคนไปเจอกันเลยเนาะ โอ้ไปเลยทุกคนตอนนี้เรามาฮอดสวนยางกุ๊กกิ๊กแล้วเนาะ กุ๊กกิ๊กกับมีมีดกุ๊กกิ๊กสิพากันไป เก็บเห็ดตาบไปเลาะเบิ่งที่สวนที่หนึ่งก่อนเนาะ ว่าจะได้เห็ดตาบบ่ เว้ยเว้ยทุกคนเห็นเห็ดตาบสองดอก นี่ นี่อุ้ยบักหลายดิมาเก็บเอา เอาจับเนี่ย เอออุ้ยดิจับสิแม่ ไปเอาท่องมาใส่ไป อุ้ยเบอร์ดี้ นี่ทุกคนดอกอีก แล้วก็อยู่พุ่นเนาะ เอาดิเอาไปพิมพ์เสืออีกแล้ว เอาไปเอาท่องให้เอ้ยกิ๊กไป นี่ทุกคน นี่เนาะ แม่มาเอาท่องมาเฮอเด้อ นี่ทุกคนได้สองดอกกันเนาะ เก็บไปเทื่อละดอกเนาะเพราะว่า เฮากับโบได้หากินเก่งหนนะนี่ดอกที่สามเนาะ นี่มื้อนี้เฮาก็ได้กินแกงเห็ดตาบเนาะ ใส่นี่
ใช่
มาส่วนไม่เนาะจะเห็นเห็ดตาบดอกนึงเลยเนาะ
โอ้จะเป็นดอก
อันนี้มันเป็นตรงเนี้ย
แม่นเราบ่ดอกคือเจ้า
นี่ก็ได้เนาะ นี่ได้สองดอก ใส่นี้ไปทุกคนไปซอกต่อนะคะ แม่ไปซอกด้านนะคือเจ้า
ได้เห็ดตาบ เด้ ดอกเดียวเลย
ใช่ใช่นี่ดอกนั่นเลย นี่ทุกคนเขากินเขากินเห็ดตาบเทือละดอกอ่ะกุ๊กกิ๊กก็เห็นเห็ดตาบอยู่ทางน้าบดีแต่เก็บเบิ้ม เขาไม่ได้กินเห็ดตาบ
สองดอก กุ๊กกิ๊กก็เห็นเห็ดตาบเลย นี่เป็นส่วนไม่ซักเลยอู้
นี่ส่วนไม่ซักไอ้อู้นะทุกคน มาเก็บเห็ดตาที่ส่วนไม่ซักไอ้อู้เนาะ เอ๊ะกุ๊กกิ๊กได้เห็ดตาเอาที่ดอกมันยังไม่ได้เก็บนี่ นี่ทุกคน
แอง
ตาบน้อยเนาะ
เป็นอันนี้ก็ว่าเฮ็ดตาบ
เอากระเห็ดตาบดิ ใกล้น้อยกับโบแมนเพราะว่าดอกแข็ง นี่แม่ก็คือกัน นี่ทุกคนดอกเบอร์ดี้สีลูกเลยเนาะ
โอ้ตาย
นี่ทุกคนกุ๊กกิ๊กเห็นอีกแล้วเนาะนี่ที่เก็บดูดิเก็บดู เก็บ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 ดึงดึงมาจิ้มเข้ามาเออ ใส่ท้องนี่แม่กุ๊กกิ๊กไว้กรีดยางเนาะ นี่ ทุกคน นี่ทุกคน ไอ้ตาไตเบื่อเนาะ ไอ้เลาะต่อไปเนาะ เพราะว่าเรารับซอกเห็ดตับดอกบ่แม่นเห็ดตับฝูงเนาะ นี่ทุกคน นี่ทุกคน อันเด้อเออวันนี้กับฮูวันนี้ทุกคน นี่เห็นเห็ดตาดอกหนึ่งเนาะนี่ นี่เจ็บมีดดู ซอกอีกเนาะทุกคน ซอกหลายๆยิ่งได้กินหลาย แล้วก็กิ๊กกาได้ไป ยอดน้ำส้มเนาะ นี่ สองดอก หักหัก อ่ะ ไปทุกคนซอกอีกนี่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  นี่ดีจับมา อ๋อได้อีกแล้วเด้ พอกินแล้วนี่ทุกคน เว้น นี่ได้แล้วเนาะอ้าวเพราะว่าเขากับเบอร์ดี้กับมาซองเฮตตาแล้วแม่กับพ่อก็ไปกรีดยางเนาะ เบื้องทงเฮ็ดตาบแล้วแล้วทุกคน ว่าเขาสิได้หลายหรือว่าบ่ได้หลายเนาะแต่ทุกคนไปทามองต่อไปว่าเขาสิได้หลายบ่หรือว่าบ่ได้หลายนะไปกันเลย ทุกคนเขาย้อนน้ำส้มมันเดือดแล้วเมื่อละ วันนี้กุ๊กกิ๊กกับแม่ก็ จะเมื่อเนาะกุ๊กกิ๊กกะ
เดียว
จะได้ใส่ทุ่งยาง นี่ทุกคน
มนจุดหนึ่งไอ้บดีซ้อม
มันจุดเลย ไอ้ก็ดีซ้อมเนาะกุ๊กกิ๊กสิพาทุกคนไปเบิ้งอยู่
อ่า
ทุ่งไร่ทุ่งนาที่ดำนาแล้วเนาะนี่
เนี่ย ก็เอามาทางนี้เลย
มาทางนี้เลยวะ
เออ
ด
เบิ้งเบิ้งีเบิ้งเอามาไหม
อันเด้อ
โทรศัพท์มา
แม่แม่จับกล้องเลยวะ
อืม
ทุกคนกุ๊กกิ๊กให้แม่กุ๊กกิ๊กจับเนาะ ให้แม่กุ๊กกิ๊กเฮ็ดโดนเนาะ
ใส่โดนอีกแล้ว
นี่ทุกคนให้หน้าที่อาพวกเพื่อนดำให้กุ๊กกิ๊กเนาะไปทุกคน ไกลๆที่เห็นกุ๊กกิ๊ก
แค่ดังๆเนี่ย
เน่ เอาแม่น้ำออกมาจะเสือแม่อุ้ยปลาทุกคนปลา น่ะน้ำที่เอามาแต่เสีย
จ้า
น้ำประตูอันนั้นเหรอ เอ๊
ลายเติบนี่เนาะน้ำเนาะ
แม่น้ำลายเติบด้วยทุกคน พวกเกี้ยกาจะได้กินข้าวนกปีนี้ ปีกายนี่
กินน้อยเดียวตัวนี้บริเฮ็ดนี่
แม่ตัวนี้ไม่ได้เห็นมันจะแค่เกี่ยวเนาะ
น้ำบ่มี
หลังจากที่กุ๊กกี้ไปเก็บเพชรทราบมาแล้วกุ๊กกี้ก็จะมาถ่ายวิวแนวนี้ให้ทุกคนเบิ่งเนาะวิวโดนเนาะ โดนแบบ โดนแบบว่ามีเครื่องวิ่งเขากะลิ้นได้เห็นไหมแบบโดนธรรมชาติอี อืม แต่เบิ่งเนาะแม่
งามขนาดน่ะ
อือ เขาให้ที่ทุกคนโคตรงามเลย ไอ้เมื่อเนาะบัดนี้เนาะ
เขาให้เอ้ยตุ๊กกับบ่งาม
แม่เขาให้ทุกงามแล้วก็ลายงามเพื่อของ เดี๋ยวตั้งคอแล้วเขาจุกจะลง คือเขากุ๊กกี้กินได้ กายกุ๊กกี้จะเห็นให้เนาะแต่ว่า มันงามเกินได้กินเขาที่ปลายเป่าเนาะแม่เนาะ นี่ทุกคน เขาให้กุ๊กกี้แบบ
โอ้เสียงลมนี่คือสิวูดวูดวูดเลยนะคุณ
เนี่ย
พูดห้องเอ้ยตุ๊กคุณ
งามเขาให้ แม่คือว่าเอา เขายังให้เลย
เขาหน้ายังเรื่องอยู่
เอามาเข้าหน้าเขาหากระดำเชื่อว่ากระเขียวแล้วได้เนาะแม่เนาะ
อืม
เพราะว่ามัน เลือกที่ดินแล้วที่ดินสองสามปี
กุ๊กกิ๊กกิ๊กไปยืนอยู่มองสูงๆหันดูหั่นน่ะเพียงได้ละหั่นน่ะ
นี่นะ นี่นะ
อืม กอด เสียงเอิกกุ๊กกิ๊กละ
เนี่ยทุกคน ก็สูงเลยเขามองนี่งามอีกเพราะว่าเขาจุดให้ใส่มองนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
เพราะว่ามองนี่มันมีที่ก็ท่านเนาะก็เลยสวยงามดี มองที่ก็เพียง
วันนี้บ่ได้ไปใส่กับมารีวิวให้นาเนาะ
เนียน จากที่เราเก็บเพชรตามแล้วคุกกี้ก็มารีวิวให้นาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่กู
นี่เบิ่งนา
เนียนนา นาไอสามารถก็ได้ดำไปแล้วนี่ทุกคน เบิ่งนี่นะ คุกกี้เตะไฟมันตะกี้เนาะ
ได้เลือด
ได้เลือดมาครึ่งนึง นี่ขออภัยนะคะทุกคน นี่ได้เลือดครึ่งนึงเลยเนาะ ครึ่งนึงดินเลย โอ้ย เจ็บอยู่เด้นี่ทุกคนหลังจากเฮ็ดโดนแล้วละกาเบิ่งตีนดีกุ๊กกิ๊กเฮ็ดลมขี้บ่ได้ลมนะเตะ เตะค่อยๆนี่ทุกคนเขากุ๊กกิ๊กกำลังที่ตั้งครอบกำลังที่เป็นเป้าปีกเนาะทุกคน เบอร์ดี้กับขี้ดื้อขี้ดื้อมักเตะ นำเนาะ โอเคทุกคนถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊กให้คลิปต่อไปเลยเด้อบายขอบใจเนาะ งามวิว